สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ เริ่มต้นสัปดาห์กันด้วยคลิปวิดีโอที่แบบว่า
อืมใช่แล้ว ขนลุกนะ
ขนลุกใช่
นั่งดูแล้วแบบว่ามีแต่เสียงแบบ อื้อฮือ โอ้โฮ
เก่งมากนะคะ
ใช
ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นผลงานไม่ใช่ศิลปินไทยแต่เป็นศิลปินนะคะจากประเทศยูเครนนะคะชื่อ
่ ค่ะ อืม
เครเซนิยานะคะซีโมโนวานั่นเองนะคะ
อืม
เขามาถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของในหลวงของเราเนี่ยแหละผ่านบนศิลปะที่แบบว่าเป็นการวาดทรายนั่นเองนะคะ
ค่ะ อืม ทราย ค่ะ
ซึ่งเป็น sand animation นะคะ ซึ่งเขาก็
อืม
วาดไปด้วยประกอบเพลงพระราชนิพนธ์นะคะ
ค่ะ
สายฝนนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยแสดงอยู่ที่ศาลาสัทธาสรมนะคะที่งาน
อืม
บี โอ ไอ Fair
อืม
หลายๆคนคงจะคุ้นๆแหละ บี โอ ไอ Fair ที่เขาจัดที่
ค่ะ
Impact เมืองทองธานีนั่นเองนะคะ
ถูกต้องแล้ว
ก็สามารถไปดูได้นะคะ ซึ่งในงานเนี่ยเขาจะจัดแต่ละโซนเป็นแบบเทคโนโลยีบ้างของหลากหลายยี่ห้อนะคะ
ค่ะ อืม
ก็
อืม
มีแบบนี้ในส่วนหนึ่งของงานด้วยนะคะ
ค่ะ โอเค
สามารถไปชมได้เลย แต่อันนี้เราได้ได้ชมกันแล้วแหละ
อืม เป็นตัวอย่างน้ำจิ้มเล็ก
ทึ่งนะ
ๆ น้อย ๆ มาฝากคุณผู้ชม
ใช่จริงๆ คนไทยศิลปินไทยก็มีความสามารถแบบนี้เหมือนกันอืม
เออ ๆ ใช่ แต่อันนี้แบบยก เหมือนเราค่อนข้างจะสื่อให้ดูว่าเนี่ยชาวต่างชาติ ใช่ไหม เขายังเห็นถึงพระราชกรณียกิจของแบบในหลวงของเรานะคะ
ใช่ อืม
คนไทยก็ต้องแบบ <tsk> นะ ต้องแบบเหมือนเทิดทูนแล้วก็ระลึกถึงให้มาก
คือเหมือนเขารู้รายละเอียดนะว่าอะไรเกิดขึ้น่บ้างในพระราชกรณียกิจ
ๆ ใช
แล้วก็
อืม
ที่ชัดเจนคือ
พับ
พระบรมฉายาลักษณ์ใช่
พาใช่ไหมแบบ อื้อฮือ
แบบเหมือนมาก
เหมือนมากเมื่อสักครู่นั่งอยู่กับพี่นก อุ๊ย พี่นกเหมือนมาก ตื่นเต้น <chuckles> ใช
อืม ใช่นะคะ ก็แบบว่าโอ้น่าทึ่งมากนะคะ
่
ก็อยากให้ศิลปะแบบนี้เนี่ยก็ยังอยู่แบบคนไทยก็อยากจะให้พัฒนาฝีมือไปอีกว่าจริงๆมี
ค่ะ อืมใช่ เนาะ เหมือน ดูแล้วก็ได้แบบว่าเหมือนตอกย้ำตัวเองเข้าไปด้วยว่า
อืม
โอ้โฮนี่แบบ
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรพระเจ้าแผ่นดินของเราแบบนะ
ให้ตระหนักถึง ค่ะ
เก่งมากนะคะ
ใช่แล้วนะคะ ให้ให้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะ
ค่ะ
และสุดท้ายก็คือตราสัญลักษณ์ภปรโอ้
อืม ต้องนะเห็นแล้วแบบศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ย
เป็นตราสัญลักษณ์ที่แบบ
โอ้สวยมากแล้วแบบเขาจบแบบว่า
ค่ะ
เป๊ะเนาะทำไม่ได้อะ
ฉัตรเป็นฉัตรเลย <chuckles>
<laughs> ใช่ก็เก็บภาพประทับใจแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมนะคะเอาละค่ะต้นสัปดาห์ก็มีกิจกรรมอีกแล้วอืม
ค่ะ อืม ถูกต้องค่ะ เปลี่ยนไปแล้วค่ะ นี้เข้าสู่เขาเรียกว่าสัปดาห์แห่งรุ่น
ค่ะ
ๆ ของเราสองคนนี่ <chuckles> แอ๊บแบ๊วกันมาก
แน่นอนวันนี้เราก็แบบว่ามาแบบกระโปรงเด็กๆ
ใช่ เป็นสัปดาห์ของวันเด็กนั่นเอง
ค่ะ
ก็เลยมีกิจกรรมถามคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องย้อนไปสู่วัยเด็ก ๆ หน่อยนะคะ
อืม
ถามคุณผู้ชมว่าของเล่นชิ้นโปรดของคุณค่ะในวัยเด็กคืออะไรนั่นเองนะคะพิมพ์
ค่ะ
บี พี ตัวใหญ่ค่ะ เว้นวรรคแล้วตามด้วยคำตอบของคุณค่ะ ส่งมาที่ สี่แปดเก้าศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมที่ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาร่วมสนุกกับเรานะคะ ในสัปดาห์วันเด็กแบบนี้นะคะ ของรางวัลที่คุณจะได้รับเนี่ยไม่เด็ก
อืม ค่ะ
<laughs> เหมาะกับวัยสาวๆนะคะ นั่นก็คือเครื่องสำอาง บี เอส ซี นะคะ เป็นเซตของ
อืม
Diva Collection นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วแต่เอาไปแต่งให้แบบใสๆเหมือนเด็กได้นะเอ๊ะแบ๊วๆ
อ๋อใช่ เป็นสีแบบว่าธรรมชาติเลยนะคะ
ค่ะใช่
ที่คุณผู้ชมจะได้รับนะคะ ยังไงร่วมสนุกกันมาทาง
อืม
เอส เอ็ม เอส นะคะอืม
ต้อง ร่วมสนุกกับเราวันนี้ก็ได้เหมือนกับว่าย้อนรำลึกอีกแล้วนะเอ๊ะ
ใช
ฉัน่เคยเล่นอะไรมั่งนะตอนเด็กๆอะไรแบบนี้นะคะ
อืมนะคะหรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะโทรศัพท์เข้ามาเล่าเลยก็ได้อ่า
อาใช่ อาจจะเป็นของเล่นที่แบบว่าเราสองคนอาจจะไม่รู้จักอะไรแบบนี้นะคะเออ
ไม่รู้จัก ใช่แล้วนะคะเอาละค่ะช่วงหน้านะคะ มีเรื่องราวมาฝากเกี่ยวกับการกินยา ช่วงนี้คนป่วยเยอะ
ค่ะ เออ ใช
เลยมาชี้แจงถึงเรื่องการกินยานะ
่
คุณหมอออกมาเตือนว่ากินยาก่อนนอนเนี่ย ถ้ากินไม่ถูกต้องถึงตายอ่า
โอ้โฮ อันตรายอีกแล้วนะคะ ของจีค่ะ
ค่ะ
เห็นว่าเป็นช่วงวันเด็กนี้ก็เลยเป็นห่วงเด็กๆขึ้นมา <laughs> ก็เลยมี
อ่า
อ่า ภัยค่ะ เรียกว่าเป็นการระวังภัยนะ
ค่ะ
ฝากผู้ปกครองว่าให้เตือนน้องๆหน่อยเกี่ยวกับการใช้ถนนใช้แบบว่า เอ่อ ยานพาหนะต่างๆนะ โดยเฉพาะในช่วงปิดเทอมนี้นะคะที่กำลังใกล้จะมาถึงแบบนี้นะคะ
ค่ะ อืม อืม
ยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามชมกันค่ะ
ค่ะ